ครับก็เจริญธรรมสำนึกดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หน้าเวทีแล้วก็อยู่หน้าจอครับ ผมก็
ค่ะ
แพนด้าอมพุทธนะครับก็เพิ่งจบม หก นะครับเรื่องของแผ่นดินนะครับก็ ทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่ารัฐบาลที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น เพื่อไทยหรือว่าประชาธิปัตย์นะครับ ผมก็อยู่ตั้งแต่เด็กครับ แต่ก่อนก็เคย ทักษิณมาแรกๆก็เคยชอบทักษิณโอ้คนดีครับก็ถ่ายรูปด้วย พอได้มาไล่ก็ว่าทำไมคนดีทำไมต้อง ดีแป๊บเดียวแล้วก็ชั่วนะครับแล้วก็ชั่วอยู่ดีนะ ก็มาประชาธิปัตย์ก็มีความหวังอีกครับ มีความหวังว่าจะดีเอาไปมาก็ได้มาไล่อีกนะครับ ครับนั้นเราก็ต้องหาคนดีไปเรื่อยๆครับเราก็ทำสิ่งดีๆกรรมเป็นทรัพย์แท้ของมนุษย์นะครับก็อยากให้ทุกคนภูมิใจในการทำดีครั้งนี้ครับ
เอ่ออยากจะถามตั๊บโต้นิดนึงว่าตั๊บโต้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือยังครับ
ก็มีแล้วครับ
มีแล้วนะครับแล้วยังไงดีครับนักการเมืองดีๆที่จะเลือกมีใครบ้างครับสสคนไหนดีครับ
ก็ ก็คงจะไม่เลือกใครนะครับเพราะว่าดูผลงานที่ผ่านมาทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่าเขาแย่ขนาดไหนนะครับไม่นั้นเราคงไม่ได้มานั่งตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้แม้เราจะมี แค่คนแค่นิดเดียวนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง ภาคภูมิใจที่ว่าเราได้มาทำบุญครับมาทำเพื่อแผ่นดินเราเป็นคนไทยครับเราต้องทำหน้าที่ของความเป็นคนไทยครับไม่ใช่อยู่เฉยๆครับ ทุกคนสู้ไม่สู้ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ